ตั้งแต่พบรักแท้ชีวิตเปลี่ยนเลยครับที่ใดมีรัก อันนั้นรักรักเก๊เว้ย รักแท้ต่างจากรักเก๊ไงนี่คือหน้าตาของรักแท้เมตตาบวกปัญญาเมตตาบวกศรัทธาเมตตาบวกศรัทธาและปัญญาคือรักแท้ เมตตาอย่างเดียวไม่ใช่รักแท้เพราะรักแท้จะไม่ทำให้ใครทุกข์และรักแท้จะไม่แพ้ใกล้ชิด เมตตาอย่างเดียวทุกข์ไหมพ่อแม่รักด้วยเมตตาเมตตาทุ่มทุกอย่างให้ลูกลูกเมียนเป็นไปพ่อแม่เกือบตายตาม แต่ถ้าเจอรักเก๊รีบหลีกห่างมันจะเริ่มจากราคะนำไปสู่ความมืดบอดไปด้วยความเห็นแก่ตัวแล้วจบด้วยความทุกข์เสมอ นี่คือหน้าตาของรักแท้ของชาวพุทธเมตตาบวกปัญญาปัญญาตัวไหนปัญญาแห่งการรู้จักตัวเองรู้เท่าธรรมชาติและเห็นไตรลักษณ์นั้นถ้าคุณรักใครด้วยเมตตา คุณจะทำดีกับเขาไหม เห็นไหม แต่พอคุณมีปัญญาปั๊บคุณจะไม่ติดยึดเขาจน บัดซบเลย คุณทำดีกับเขาจริงแต่คุณไม่ติดยึดถ้าเขาดีกับคุณคุณมีความสุขถ้าวันหนึ่งเขาจากคุณไปไม่ว่าลักษณะไหนคุณก็ไม่ทุกข์เพราะคุณไม่ได้ติดยึดเขาเห็นไหมคุณรับแต่สุขตอนเขาดีกับเราแต่ตอนเขาจากเราไปเราจะไม่ทุกข์เพราะเรามีปัญญาเป็นเครื่องมือที่จะเขี่ยสุขมาเสพและเขี่ยทุกข์ออก นี่คือลักษณะของรักแท้ของพุทธเมตตาบวกปัญญา แต่ถ้าเป็นคริสต์เป็นมุสลิมรักแท้ประกอบด้วยเมตตาบวกศรัทธาในพระเจ้าศรัทธาในพระเจ้าแต่ผู้เดียวไม่ยึดสิ่งอื่นใดนอกจากพระองค์ถ้าเรารักใครด้วยเมตตาและด้วยศรัทธาที่ไม่ยึดสิ่งอื่นใดนอกจากพระเจ้า เวลาคนรักดีกับเราเราก็ขอบคุณพระเจ้า เราทำดีกับเขาแล้วก็ดีกับเราขอบคุณพระเจ้าทำดีกับเขาแล้วเขาจากเราไปไม่ว่าลักษณะไหนทั้งหมดเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า เราไม่ต้องไปทุกข์จบเลย อันนี้คือลักษณะของรักแท้แต่ถ้าเจอรักเก๊รีบหลีกห่างนะ มันจะเริ่มจากราคะนำไปสู่ความมืดบอดไปด้วยความเห็นแก่ตัวแล้วจบด้วยความทุกข์เสมอ ผู้ชายรักผู้หญิงด้วยราคะผู้หญิงไม่รักตอบผู้ชายต้องกรดสาดผู้หญิงตายผู้ชายก็คุกทุกข์ไหม ทำไมผู้ชายเห็นแก่ตัวขนาดนี้แต่ว่ารักเขาแล้วสาดน้ำกรดเขาได้ไงเพราะผู้ชายมืดบอดทำไมมืดบอดเพราะถูกราคะและโปรแกรมโง่ครอบอันศัตรูยิ่งใหญ่ของมนุษย์คือโปรแกรม โง่ผู้หญิงแต่งงานกับผู้ชายด้วยราคะผู้ชายเจ้าชู้ทะเลาะกันทีไรท้าหย่าผู้หญิงน้อยใจกินยาตายทุกข์ไหมฮะ ทำไมผู้หญิงเห็นแก่ตัวขนาดนี้เพราะผู้หญิงมืดบอดเห็นไหมพ่อแม่เลี้ยงมันจะตายตายเพราะผู้ชายเร็วๆคนหนึ่ง เห็นไหมไม่คิดถึงพ่อแม่เลยทำไมมืดบอดขนาดนี้เพราะถูกราคะและโปรแกรมโง่ครอบเพราะฉะนั้นศัตรูที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์คือโปรแกรมโง่หาใช่อีหนังนี่ไหม อีหนังนี่คือเพื่อนร่วมทุกข์เราผมอยู่ห้องฉุกเฉินมา12 ปี ผมดูแลคนไข้กินยาตายและฆ่าตัวตายเป็นร้อยนะหน้าที่เราไม่ใช่รักษาเสร็จส่งกลับบ้านนะดูอาการจนเช้าอาการดีขึ้นยังดีขึ้นจะให้กลับบ้านต้องเชิญมาคุยเพื่อปรับแนวคิดอีกที เชิญนั่งครับหนูไม่ต้องอายนะครับ หนูลองเล่าให้หมอฟังเมื่อวานตอนหนูตัดสินใจหยิบยาทั้งกำใส่ปากตอนทะเลาะกับแฟนนั้นเจ้าชู้แล้วก็ท้าหย่าหนูคิดยังไงครับ รู้ไหมคนไข้ตอบไง คนไข้บอกหนูไม่มีทางเลือกค่ะหมอ แฟนหนูคนนี้เป็นเหมือนทุกอย่างในชีวิตหนู ถ้าก็จะทิ้งหนูไปแล้วหนูมันจะอยู่ไปทำไมผมบอกหนูเสี่ยงมากที่หนูกล้าพูดประโยคนี้หนูรู้ตัวมันหนูโชคดี เกิดมาชาติหนึ่งไม่พิการไม่เป็นยาอ่อนไม่ขี้เหร่ทำงานหาเงินเลี้ยงตัวได้ทุกอย่างพร้อมหมดไม่ต้องพึ่งใครเลย แต่หนูเอาชีวิตทั้งหมดไปแขวนไว้ผู้ชายคนหนึ่งแขวนได้ไหม เขาเป็นคนเหมือนเราใช่ไหม มีเกิดแก่เจ็บตายเดี๋ยวหมอเกิดเกลี้ยกล่อมมันก็เลิกไปคนใหม่ก็กลับมาอยู่กินกับหนูมีความสุขอยู่กินกันไป3 เดือนทุกอย่างกำลังพร้อม เกิดก็ถูกรถชนตายขึ้นมาหนูไม่ต้องฆ่าตัวตายตามอีกรอบถ้าหนูแขวนทุกอย่างไว้แบบนี้ รู้ไหมผมได้คำตอบว่าไง ผมยังไม่เคยพบสุภาพสตรีท่านใดใจเด็ดขนาดนี้น้ำตายังคลอเบ้าน้ำเสียงยังปนสะอื้นอยู่ก้มหน้าคิดพักเดียวเงยหน้าตอบด้วยความมั่นใจบอกว่า ถ้าแฟนหนูเขาเป็นอะไรไปหนูทนได้ค่ะ แต่ถ้าเขายังอยู่แล้วไปมีคนอื่นหนูทนไม่ได้ค่ะ ตกลงรักใครกันแน่วะ รักตัวเองเห็นกับตัวไหม ตายห้าตายไปเลยกูไม่ว่าสักคำ แต่อยู่ทิ้งกูละหน้าดูใช่ นั้นอย่าได้โง่ไปสัมผัสกับรักเก๊ไปเลยขาดนั้นใครต้องการพบรักแท้ครับผม ก็ให้ดูภาพเก่าของเองนั่นแหละโอเคไหม ภาพนี้ภาพเดียว ของเจ้า ใจ ภาพเก่าก็คือภาพหน้าตาเราตอนเล็กๆไอ้ชัยเลย ภาพนี้ภาพเดียวทำให้เราศรัทธาในการสร้างของพระเจ้าได้ไหม พระเจ้ายิ่งใหญ่แม้จากไข่ใบหนึ่งสเปิร์มตัวหนึ่งผสมไปเป็นหนึ่งเซลล์แล้วถูกแบ่งตัวให้เป็นมนุษย์ที่ซับซ้อนในขณะนี้การสร้างของพระองค์ยิ่งใหญ่มากเห็นภาพนี้จะศรัทธาในพระเจ้า แต่เห็นภาพนี้เราจะเกิด ความเข้าใจในความไม่เที่ยงได้ไหมเกิดปัญญาแห่งการเข้าถึงไตรลักษณ์ได้ไหม คนที่เรารักเวลามาจากจุดจุดหนึ่งเวลาเผาก็เหลือผงเห็นไหม ทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วเห็นภาพนี้ภาพเดียวทำให้เรารักคนทั้งโลกได้ไหม เราเมตตาคนทั้งโลกได้ไหม ถามจริงๆถ้าผมบอกว่าผมมาวันนี้ผมรักพวกเราทุกคนเนี่ย ถามว่าผมโกหกไหมดูตาผม โกหกไหม เพราะทุกคนหน้าเหมือนผมโอเคไหมไม่งั้นผมไปบอกคุณมีเวลานะถ้ามีเวลาผมให้เต็มๆเพราะฉะนั้นผมรักและปรารถนาดีกับเราทุกคนเพราะทุกคนหน้าเหมือนผม หันเวลาแผ่เมตตา คนพุทธให้นึกถึงภาพนี้จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มาก สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดทุกคนจะเป็นรูปกลมๆกลมๆกลมๆเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมจะไม่มีความลำเอียงแต่ถ้าไม่เห็นภาพนี้เวลาแผ่เมตตามักจะอดลำเอียงไม่ได้นะ ปากก็ว่าสัตว์ทั้งหลายแต่ใจมักจะนึกเลือกเฉพาะหน้าคนที่เรารักเอาไว้ก่อน กำลังเลือกอยู่หน้าคนที่หมั่นไส้โผล่มากลางกัน สัตว์ทั้งหลายนอกจากอีนางนี่ทันทีนะ ตกลงภาพนี้จะทำให้เราพบ รักแท้เอาล่ะครับผมคงจบไม่ลงถ้าเราไม่พูดเรื่องกฎแห่งกรรม